เฮ้ยพล มีคนถามมาว่าไม่ได้จบช่างแล้วมาทำงานช่างได้ยังไง
เอ่อ มีคนถามมาใช่ไหม
ใช่
อืม ก็จริงๆก็เล่าให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ฮะ ก็คือจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมัน มันเกิดจากว่าเราเป็นเซลล์ขายปั๊มมาก่อน เป็นเซลล์ขายปั๊มมาก่อนแบบเราก็จะรู้คร่าวๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ในปั๊มหรือปั๊มยี่ห้อนี้มันทำงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้อะทีนี้ว่าตอนที่เราขายปั๊มไปอ่ะซึ่งตอนที่เราขายปั๊มไปเราก็ต้องเขาเรียกอะไรเหมือนเข้าไป service ในกรณีที่ปั๊มมันเสียเนาะตอนที่เราขายไปเนี่ยถ้าเกิดมันเสียมันอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ว่าพอเราเข้าไป service บ้านลูกค้าเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า ลูกค้าเนี่ยเขาก็อยากให้ทำนั่นทำนี่ด้วยก็คือหมายถึงว่าอยากให้ซ่อมก๊อกน้ำอยากให้ ติดตั้งปลั๊กไฟอะไรเงี้ยให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่า เออทำไมเราไม่สร้างบริการนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย มากกว่าการที่แบบว่าซ่อมแค่ปั๊มอย่างเดียวก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆอะผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นช่างแบบว่าเก่งอะไรนะฮะก็คือแค่ เหมือนคล้ายๆกับว่าสะสมประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้จาก จากที่เราไปทำบ้านลูกค้าบ่อยๆหรือเจอเหตุการณ์บ่อยๆแล้วก็มาปรับมามาแก้เอาฮะว่าเราควรจะไปแนวทางไหนฮะ จริงๆมันก็คือจุดเริ่มต้นนะฮะที่ที่สร้าง ตัวเพจรับเดินระบบน้ำระบบไฟขึ้นมาครับพอผมเห็นความสำคัญในจุดนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจว่าสร้างเพจนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การบริการเพราะผมจะเน้นในเรื่องของการบริการมากกว่าแบบการทำโครงโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ เพราะว่า บางบ้านนะครับมีผู้สูงอายุอยู่ฮะคือเขามีใจที่ทำนะมีความคิดที่จะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่มีแรงที่จะทำฮะผมก็เลย สร้างบริการนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นอย่างนี้แหละพอผมทำงานอย่างนี้ไปสักพักนึงนะครับหรือว่าทำงานให้บริการเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไปสักพักนึงเนี่ย ผมไปเล็งเห็นอีกตัวหนึ่งครับก็คือ คือปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของน้ำรั่วภายในบ้านนะครับ ซึ่ง น้ำรั่วภายในบ้านเนี่ยผมก็เห็นมีคนทำก่อนหน้าผมแล้วเป็นเป็นมาสักพักนึงนะครับแต่ว่าทีนี้ผมก็ได้มาทำการเรียนรู้ แล้วก็ เพื่อที่จะทำตามฮะแล้วก็ตอบโจทย์การบริการนี้ขึ้นมาคือเป็นการค้นหานะครับ คือสาเหตุที่มันต้องเป็นค้นหาเนี่ยมันเนื่องจากว่าท่อที่อยู่ ฝังลงไปในใต้บ้านนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเดินไปทางไหนฮะซึ่งงานสำรวจภายในบ้านเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ หายากครับแต่ว่าคือมีคนก่อนทำก่อนหน้าผมแต่ก็ทำได้ฮะผมก็เลยมาเรียนรู้แล้วก็พยายามทำตามเขานั่นแหละฮะก็คือค้นหาน้ำรั่วภายในบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าบางท่านนะครับก็คือไม่อยากเดินลอยทั้งระบบนะครับก็คือไม่อยากยกท่อจากใต้ดินขึ้นมา ขึ้นมาบนดินนะเพราะว่าการยกท่อขึ้นมาเนี่ยมันทำให้โปรโตไทป์บ้านหรือว่าต้นแบบของตัวบ้านเนี่ยมันมันเสียไปอย่างเช่นคนมีกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องแบบซื้อมาแพงมากเลยแล้วต้องแบบต้องมาเดินท่อน้ำ ให้เห็นหรือว่าบดบังแบบว่า กระเบื้องที่เขาซื้อมาแพงอะไรเงี้ยก็เลยมองว่า ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรา อ่าค้นหา แบบตรงจุดเลยนะครับตรงจุดที่เป็นแบบว่า อ่าน้ำรั่วเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เจาะเฉพาะจุดนั้นนะโดยที่ไม่ต้องเดินใหม่อะมันจะมันจะตอบโจทย์มากกว่านะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ การจัดระเบียบท่อน้ำนะครับการจัดระเบียบท่อน้ำที่ผมสร้างขึ้นมาที่ทุกท่านเห็นเนี่ย คือแรงบันดาลใจมันเกิดจากว่าผมเคยทำงานที่เป็นลักษณะ เขาเรียกเหมือนไฟอาลามอ่ะคือหมายถึงว่าระบบดับเพลิงที่อยู่ในอาคารนะที่ท่านเห็นเวลาเราไปจอดรถตามห้างต่างๆแล้วเราจะเห็นเป็นท่อหรือจะเห็นเป็นตู้ที่ เอาไว้ดับเพลิงนะฮะนั่นแหละฮะ ก็คือผมไปเล็งเห็นในตัวระบบระบบของดับเพลิงครับแล้วทีนี้ว่าระบบดับเพลิงฮะเวลานั้นนะเขาจะเอาวาล์วหรือว่าแบบหัวจ่ายฮะเอาไว้ที่เอาไว้ที่ด้านนอกตัวอาคารนะแล้วเวลารถดับเพลิงเขาวิ่งเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาเสียบตัวเนี้ยโดยที่เขาไม่ต้องวิ่งโดยที่เขาไม่ต้องแบบว่า ใช้คนเข้าไปในอาคารฮะเขามาเสียบอ่าเขารถดับเพลิงมาเสียบในตัวของตัวหัวจ่ายนี่เลยแล้วก็น้ำก็จะวิ่งตามท่อไปเนี่ยภายในอาคารฮะ แล้วก็ไปอยู่ในหัวสปริงเกอร์อะไรเงี้ย นะครับก็คือจุดเริ่มต้นมันมันเกิดจากตรงนั้นผมก็เลยมองว่า ไอ้ตัวที่เป็น อ่าหัวจ่ายฮะเขามาเรียงกันแบบสวยงามมากเลย มันเรียงกันเป็นวาล์วเป็นวาล์วเนี้ยผมก็เลยมองว่างั้นเรามาปรับใช้ กับอ่าการงานประปา น่าน่าจะเหมาะสมฮะซึ่งพอผมมาปรับใช้ปุ๊บเนี่ย มันมาบวกกับว่า งานประปาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยการติดตั้งนะฮะเขาอาจจะใช้เหมือนคล้ายๆกับว่า ปิดวาล์วตรงนั้นปิดวาล์วตรงนี้อย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันไม่มันมันอยู่คนละกลุ่มกันเงี้ยมันอยู่คนละคนละที่กันฮะผมก็เลยมองว่าทำไมเราไม่เอามารวมไปที่เดียวกันแล้วก็ปิดวาล์วในที่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปเอื้อมหรือไปเหยียบในจุดอื่นๆอะไรเงี้ยครับจริงๆผม ไม่ได้จบช่างนะครับก็คือผมจบการตลาดมาก่อนนะครับซึ่ง ผมก็เป็นเขาเรียกว่าเด็ก ที่เรียนทวิภาคีก็คือเรียนไปทำงานไปนะครับ ก็คือเรียนอยู่สองปีแล้วก็ทำงานชดใช้เขาอีกสองปีนะครับ ซึ่งผมเป็นเด็กทุนนะฮะเป็นเด็กทุนมาก่อนแล้วก็เรียนจบอยู่ที่ปวสซึ่งเป็นเรียนจบการตลาดมาก่อน นะครับในสาขาการตลาดค้าปลีกนะครับ แต่ทีนี้ว่าผมมาเป็นช่างได้เพราะว่านั่นแหละฮะก็คือผม ได้มีโอกาสนะครับไปทำงานกับ เป็น พี ซี หรือว่าเป็นคนขายปั๊มมาก่อนนะครับผมก็เลยไป มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ เวลาเราเข้าไป service บ้านลูกค้าเวลาเราเนี่ยเราก็จะเล็งเห็น เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับก็เลยทำบริการนี้ขึ้นมาหรือสร้างเพจนี้ขึ้นมาครับ